ก่อนจะอำลา น้ำตาน้องรินไหล ร่วงแสนรักแสนห่วงแสนห่วงจนสวงนี้ออกเหมือนเหน็บ ด้วยน้ำ เจ็บแสบแปลบใจ เหลือทนจนมีอาธรรม
ก่อนลานะแม่โชมงามพี่ขอห้ามเตือนสักนิด เถิดกลอน ช่างเหน็บแนม แก้มประชด อรุณเอ๋ย แบบบท ของแม่ ช่างหยดชายย้อย
นกเขา ที่เคย น้องอย่าเลยลืมคู่ นกเขา ที่เคยคู่ อยู่ ที่คู่ คนคอย
แก้มที่พี่ เคยจูบ หนอเคยรูปเคยคำ
น้องจะถนอม แก้ม งาม ไม่ให้มันช้ำเป็นรอย
ไม่ให้เป็นขีด เป็นขวน ไม่ให้ ผิวนวล น้องคำ ไอ้ผิว ตรงไหนที่มันดำน้องจง ถนอมมันน้อย
น้องจะเอาแป้ง คอยลูบ ไม่ให้ ใครจูบซ้ำรอ ย
ก่อนจะอำลา น้องนางบ้านนา ของพี่
น้องขอจดจำอย่างดี คำเตือนของพี่ มีค่าไม่น้อย
โปรดจงทำตามแม้วันละนิด ละหน่อย น้องจะมีค่าเลือดลอยสูง กว่าเพชรพลอยเป็นดาวบ้านนา
สาริกาจะรอนะเพคะ หม่อมฉันจะรอวันที่พระองค์กลับมารับหม่อมฉันสาริกา
สัญญาต้องเป็นสัญญาสาริกา ข้าจะกลับมารับเจ้า ข้าจะกลับมารับเจ้าสาริกา
หัวใจรักของคนทั้งสองแทบจะขาดสิ้น
หม่อมฉันจะรอนะเพคะ
พระองค์ต้องกลับแผ่นดิน
ฝนน้อย
ส่วนนางคงต้องรอคอย นี่คือสาลิกาไลลัง ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่
นี่จะลงไหมคะ
ว่าไงจ๊ะ
นี่โกหกหม่อมฉันหรือเปล่าเนี่ยทำไมป่านนี้เด็ดพี่ยังไม่มา
ไม่ได้โกหกโอ้โห ลุงจะกล้าโกหกรัชนีได้ยังไงล่ะจ๊ะ เดี๋ยวฟ้ารัศมีกลับมาปุ๊บ ลุงจัดงานแต่งงานให้ปั๊บเลย
ชื่อ
มันช้าไปไหมอ่ะ
ขอเดจึก
เดชะ
เดชะ
บัดนี้ฟ้าน้อยสุเมธเดินทางกลับมาแล้วเพี่
ฟ้าน้อยนาเลศ
ฟ้าน้อยนะเล่นเอ๊ะวันนี้เป็นไงพูดผิดทั้งคืนเลย
โอ้โหผิดทุกเรื่องมึงเนี่ยผิดทุกเรื่อง
ขออภัยพี่ค่ะ วันนี้ไม่ได้นอนเลย
ลูกชาย ของกูกลับมาแล้วนี่ไงฟ้าน้อยนะเลศกลับมาแล้วจ้ะ
เสด็จ
ไหนอะเพคะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
รอสักสองข้าง
อะไรอะ
คู่
อ๋อคู่อ๋อสองข้าง
ไหนพ่อผมจะอยากแต่งงานผมจะอยากแต่งงานนะ
นี่เฮ้ย
ฮะอะไรพี่อะ
ลูกสะใภ้กูหิว
หิวอะไร
เดี๋ยววันนี้ได้กินทั้งคืน เชิญเสด็จพะยะค่ะข้างในกำลังหิวเลย
พระองค์
ทำไม
ระวังนะ
ระวังอะไรอ่ะ
จะมากา
หมายถึงอะไรอ่ะ
ถึงก็ตายอ่ะพระองค์ถึงก็ตายนี่
ขอเดชะพระองค์ท่านพระบิดา ด้วยยามนี้ก็ชั้นฟ้าน้อยนเรศกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
กลับมาเร็วลูก ที่พ่อให้สองตัวนี้ไปตามอ่ะ พ่อมีเรื่องเดือดร้อน
เดือดร้อนอย่างไรพระองค์
ก็รัชนีคู่มั่นของเจ้าละสิเดินทางจากเวียงฟ้ามาถึงนี่เพื่อมาแต่งงานกับเจ้าเลย
พระบิดา
อะไรลูก
กระหม่อมฉันไม่เคยรู้จักอุปนิสัยเป็นยังไง แล้วมันจะอยู่กินกันได้หรืออย่างไรแล้วพระองค์
โอ้ยของอย่างนี้ไม่ลองไม่รู้แต่ว่า ลูกต้องระวังตัวนิดนึงนะ
ทำไม
เพราะ
ทำไม
มันหิวมากเหลือเกิน
ทำไม
มันหิวเหลือเกิน
เหมือนใบกับขี่ไง
เฮ้ย
ฮะถ้าดีก็ทำต่อถ้าไม่ดีก็ปล่อยขาดไง
เอาอย่างนี้ รู้จักค่าหน้าค่าตากันไว้ก่อนทำความสนิทสนมกันไว้ รัชนี
เพคะ
นี่ไงฟ้าน้อยนเรศลูกชายของพ่อ
ไหน
เอาแล้วไง
เจอปุ๊บน้องก็รักปั๊บ
แน่
แน่
ยอมรับน้องคนใจง่ายแต่ไม่เคยเกินเลยกับใครพอเห็นคุณทีไร
ไม่ใช่สเปค
ใจมันปับมันปับ
สบายใจได้ลูกกูโดนแดกแค่วันนี้
ไม่รอด
ไม่รอดใจเย็นลูกใจเย็นหนังพ่อเป็นไงหล่อไหม
พ่อ นี่เด็กพี่เหรอ
ผู้มันหล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม
ไม่ต้องแต่งเข้าหอเลยได้ไหมพี่คะ
โอ้ยใจเย็นโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้
ต้องแจกเทียบเชิญเมืองต่างๆก่อน
เสียเวลา
เราไปถึงลูกกษัตริย์ต้องทำงานแต่งงานให้เรียบร้อย เอาอย่างนี้
เอาไงพี่ยะค่ะ
เอายังไงพระองค์
พ่อสัญญากับเขาไว้แล้วว่าถ้าเจ้ากลับมาปุ๊บแต่งปั๊บเพราะฉะนั้น เองสองคนเลย
พะยะค่ะ
พี่ยะค่ะ
ไปปลูกลงพิธีอีก7 วันฟ้านเรศและราชนีแต่งงานกันเลย
พระเจ้าค่ะ ไปใจ
7 วันเหรอ
ดีไหมลูก7 วัน 7 วัน
จะทันเหรอ
น่ารักอ่ะ ดูทำหน้าสิดีใจเหรอเพคะ
เอาหน้า
เอางั้นเหรอ
เอาหน้า
เอางั้น
เอางั้นสิ ดีใจไปพักผ่อนก่อนลูกแต่งตัวสวยๆวันแต่งงานเจ้าจะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด
เพคะ
ไปสิ
เดี๋ยวพ่อแหละไป
ไปสิ
กูจะอยู่ได้ไหมเนี่ยปากเปิกดำหมดแล้ว
มันเป็นเรน จะพี่ไปไหนอ่ะ มึงจะไปด้วยนะ
ใจเย็นนะลูก
แล้วพบกันนะจ๊ะ
แล้วเจอกันบ๊ายบาย เดินลดเลี้ยวเที่ยวชม ดอมดม บุพา ชาติ งามนักหนา นา ระดาษงามสุดผุดพาด ไร หลากมี กลิ่นหอมโชยกลิ่น สุมา รี กลิ่นหอมโชยกลิ่น สุมาลี กลิ่นหอมตลบอบสวนสี เจ้าช่อมาลี ชื่นอุรา พวงพยอม
บทบาทการแสดงของน้องเมมาริสาในบทบาทของพระหลานหลวงศร
หอมหยาดย้อย ดอกน้อยน้อีย
สุราง
หอย ละยา กลางกิ่งอ้อม คอมรังคาเขา กินกันนิกา ดูช่างหน้า เด็ดดม นวลในดอกมณฑา คว้า กิ่ง ลมพัดช่อพิงสันกิ่ง
ราชบุตรอธิราช
ระงม ดอกกาลง
เสด็จสู่ผืนแผ่นดินเทพนคร
ส่งกินเล่น ลม ไม้ดึงดอมดมคงจะสมใจ เอ่ย ไม่ได้ลงมาเสียนาน ไม่คิดมาก่อน ว่าอุทยานจะสวยเช่นนี้ ดอกอะไรก็ไม่รู้ช่างหอมนัก นี่ท่าน เป็นใครกัน
ผิวก็เกลี้ยงเสียงก็ดีช่างถูกใจพี่ เหลือเกิน หัวใจสะดุด ต้องหยุดเดิน วันนี้ขอเชิญเล่นเสียว
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวพี่จะสอนให้หล่นสักท่าพร้อมด้วยลีลาปราดเปรียว
ทุเรศ มาพูดล้อเล่น เห็นแล้วก็รู้
พูดจริงไม่ได้ล้อเล่น
น้องนายเจ้าชู้ ทะเลน
ไปเอามาจากไหน
ทำไม เขาบอกว่าน้องนายเนี่ยเจ้าชู้ยิ่งนักแหละ
เจ้าชู้ตรงไหน ผมเจ้าชู้เหรอ พูดได้ดี
ทำที ชี้ก็พี่เลน มาชวนเราเล่น แล้วเกี่ยว น้องนายเจ้าชู้ ก็รู้ได้ น้องนายเจ้าชู้
นี่ขนาดเจ้าชู้นะ
เหล่านี้ ก็รู้ สมควร ต้องอยู่คนเดียว นี่ท่านเป็นใครกัน
แม่นาง นี่เธอเป็นใคร สวยถูกใจข้าเหลือเกิน
เราต่างหาก ที่ควรที่จะถามท่าน ท่านเป็นใครกัน ถึงได้กล้ารุกรำเข้ามาเขตห่วงห้ามเช่นนี้
ข้าจะไปไหนมาไหนก็ได้ เพราะข้า ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป เจ้ามีชื่อว่าอะไรกัน
เราจะบอกให้ท่านได้ดู เรานามว่าศรีสุราง เป็นพระหลานหลวง ของพระเจ้าอาเทวฤทธิ์
ศรีสุราง พระหลานหลวงของพระเจ้าอาเทวริ ศรีสุราง ถ้าอย่างนั้นเราสองคนก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล ตัวพี่เอง มีนามว่าอธิราช เสด็จพ่อของพี่ ได้มั่นพี่ กับเจ้า ไว้กับท่านอาเทวริ จริงๆแล้วเราสองคนเป็นคู่มั่นกัน เอาอย่างนี้ศรีอุรา พี่จะไม่อ้อมค้อม ไหนๆอีกไม่กี่เพราข้างหน้า เราสองคน ก็จะต้องแต่งงานและร่วมหอด้วยกัน วันนี้ พี่อธิราช ขอชิมเจ้าสักครั้ง ก่อนที่เราจะแต่งงานกัน
หยาบคาย
ไม่มีเรื่องไหน ที่ไอ้นายไม่โดนนางเอกตบ ใครขำ
นี่เด้อ เชื่อกุสมารชาติ แต่ยายทำนิสัย ต่ำช้ายิ่งนัก จริงอยู่ ถึงเราจะเป็นคู่มั่นคู่หมาย แต่ก็ควรทำตามประเพณีบ้านเมือง มิใช่มาหยามหมิ่น เกลียดกันแบบนี้
หยามหมิ่น น้องเมย์ นายจะบอกให้นะ พอดีว่าที่บ้าน กำลังขาดคนหุงข้าว บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว
เจ้าพี่
อยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง
อย่าทำแบบนี้นะเพคะ
พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานหนักนุ่งทุกวันก็ยุ่งขาดคนปลอบใจ
ทะลึ่งนะ พระเจ้าอา ช่วยหลานด้วย
คุณแม่ท่านเคยบอกเรา
อย่านะ
อยากได้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้นางไว้เป้ฝากพี่ฝากไทย
พระเจ้าอา ช่วยหลานด้วยเพคะ พระเจ้าอา
อยากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมใจลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้รำคาญมาสิมา มาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวใจเรียนพยาบาลเพื่อเจ็บป่วยพันจะได้มาช่วยรักษาบ้านพี่ขาดคนหุงข้าว
โชว์ลวดลายน่าดูเลยนะ แหม
อยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา
วันนี้โชว์เต็มแม็กเลยนะ อย่ายุ่งนะเพคะ
พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า
พระเจ้าอา ช่วยด้วยเพคะ
มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวามาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน
เจ้าพี่ปล่อยนะเพคะ
เช็คเช็คเช็ค
ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยหญิงด้วย พระเจ้าอา
เสียงใคร
พระเจ้าอาช่วยหญิงด้วยเพคะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยหญิงด้วย ช่วยด้วยมีใครได้ยินบ้างช่วยฉันด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วยช่วยด้วย
จะหนีพี่ไปไหนศรีสุรา
เกิดอะไรขึ้น
คุณช่วยด้วย
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
มึงเป็นใครมาขวางทางกู
ช่วยฉันด้วยนะคุณ
กูเป็นใครไม่สำคัญ แต่ไล่ปั้มผู้หญิงมาแบบนี้ มันไม่ใช่ลูกผู้ชายนะเว้ย
ไม่ต้องพูดมาก จับดาบคมเข้ามา เข้ามา
ช่วยฉันด้วยนะคุณ ตายแล้ว
มีฝีมือแค่นี้เองเหรอวะ
อกกูแทบพัง
ค่อยยังชั่ว
เออ
ขอบคุณมากนะคะ
แม่คุณ สวยจังเลยนี่นางฟ้าหรือเปล่าเนี่ย
อือหือ ปากหวานนะเนี่ย
ประทานโทษเถอะ เมื่อสักครู่นี้ถูกผู้ชายไล่ปั้มมาเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
ฉันไม่เป็นอะไรแล้วจ้ะ ต้องขอบน้ำใจคุณนักที่มาช่วยฉันเอาไว้ได้ทันเวลา ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันคงโดนปู้ยี่ปู้ยำไปแล้ว
ไม่ต้องมาขอบน้ำจงน้ำใจอะไรกันฉันเองเนี่ยเป็นคนบ้านนอกคอกนาไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมาย ถ้ารักก็บอกว่ารักถ้าชอบข้าก็บอกว่าชอบ
ฮะ
ว่าแต่แม่คุณคนสวยเนี่ย มีแฟนหรือยังอะ
จะบอกว่าอะไรดีล่ะ
มียัง
เออ ไม่มีจ้ะ
แน่นะ
อื
หลังลงหลังลงก็ไม่มีนะ
มตอนนี้มันอยู่หน้าโรงไม่เกี่ยวกับหลังโรงสิ
อ๋อถ้าอยู่หน้าโรงไม่เกี่ยวกันงั้นก็
แน่ เดี๋ยวก่อน แหมดีนะไหวตัวทันเขาว่ารัชชานนท์น่ะจมูกไวนัก
ดวงตาดวงใจขวัญฤทัยสุดที่รักพี่คอยพูดจาพาทีขวัญฤดีดวงจันทรา โอ้ดวงสมรพี่ขอวอนฝากใจไปหา โปรดจงเมตตาน้องอย่าโกรธเคืองเรื่องไร พี่มอบรักมอบภักดีให้ ขอฝากหัวใจแนบไว้ในสวงดวงฤดีน้องอย่าแข้งแนงนายโปรดเห็นใจพี่สิถึงจะตายพี่ขอสมัครจะขอรักคนด
ตราบสิ้นดินฟ้าข้าขอวอนขออยู่คู่บังอ่อนงามงอนพี่
ี
ไม่จางห่างรักจากคนดี
เมื่อกี้บอกแล้วว่าหน้าโลงไม่เกี่ยว
ขอ เพียง ให้พี่จงสมปรารถนา
จะอยู่เคียงน้องประคองสวัสด
ไม่แลมนิราชไม่ขาดศรัทธา
แม้ ลมมีให้ กำกายตัวเจ้า
พี่จงเฝ้าเท่าดวงชีวา
ใครรักคนดี เห็นที่ต้องฆ่า
ขอ เพียงพี่ อย่าทำให้ช้ำสวง
ดวงตาดวงใจขวัญหรือไทยสุดที่รักพี่คอยพูดจาพาทีขวัญหรือดีดวงจันทรา โอ้ดวงสมรพี่ขอวอนฝากใจไปหา โปรดจงเมตตาน้องอย่ากดเคืองเรื่องไร พี่มอบรักมอบพักดีให้ ขอฝากหัวใจแนบไว้ในสวงดวงฤดีน้องอย่าแข้งแนงได้โปรดเห็นใจพี่สิถึงจะตายพี่ขอสมัครจะขอรักคนด
หากสิ้นดินฟ้า
ี
น้องขอวอนขอ อยู่คู่บางอ่อนงามงอนพี่ ไม่จางห่างรักจากคนดีขอเพียงให้พี่จงสมปรารถนา
จะอยู่เคียงน้องประคองสวัสด
ไม่แลมนิราชไม่ขาดศรัทธา
แม้ ลมมีให้ กลำกายตัวเจ้า
พี่จงเฝ้าเท่าดวงชีวา
ใครรักน้องพี่ เห็นที่ต้องฆ่า ขอเพียงน้องอย่าโปรดอย่าทำให้ช้ำสวง
พี่ทำให้ช้ำ สวง
ตอนนี้ เราสองคน ก็ได้เสียเป็นผลัวเมียกันแล้ว <laughs> พี่อาจจะเป็นคนไวไฟไปนิดนึงแต่พี่เอง
ฮะ
ทุกห้องหัวใจมอบให้กับเจ้าว่าแต่ เราได้เสียกันมายังไม่รู้จักชื่อเลยเจ้าเป็นใครมาจากไหน เป็นสาวชาวบ้านที่ใดกันทำไมข้าเองไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
ฉันไม่ใช่สาวชาวบ้าน ฉันให้นามว่าศรีสุราง เป็นราชธิดา เป็นหลาน ขององค์สมเด็จ เป็นพระคณิษฐา
เป็นเดี๋ยว
ของเสด็จพี่ศรีสุเทพ
โอ้โหกว่าจะพูดได้ฮะ
เดี๋ยวสิ ฮะอะไร
ศรีสุเทพ เป็นหลานหรือเป็นอาหรือเป็นอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ก็ลืมอ่ะพี่กรณ์ใช้หนูบอกกรทั้งคืนเลย
เป็นศรีสุเทพ
เป็นพระคณิษฐาของเสด็จพี่ศรีสุเทพ
ศรีสุเทพ
ตกใจเลยเหรอจ๊ะ
สหายรักของข้า